สวัสดีครับสุรศักดิ์โฮมอสังหาเชียงราย วันนี้รีวิวที่ดินนะฮะบายพาสตะวันออก ที่ดินบายพาสตะวันออก เอ่อ พื้นที่ เกือบหนึ่งไร่นะครับสามงาน แปดสิบจุดแปด ตารางวานะฮะ อยู่ อยู่ระหว่าง เอ่อ วี พี Steel นะฮะ วี พี Steel อยู่ช่วงนี้ ถ้าท่านมาจากแยกดอยสะเก็นนะครับสี่แยกไฟแดงดอยสะเก็น เอ่อเลย วี พี Steel ก่อนถึงปั๊มปตท.ซ้ายมือนะฮะ ถ้าท่านมาจากแยกดอยสะเก็นถ้ามุ่งหน้าพะเยาอยู่ซ้ายมือ ที่ดินหน้ากว้างติดถนน เก้าสิบหกเมตรนะครับ ด้านซ้ายลึกยี่สิบสองเมตรด้านขวา อาจจะเสี้ยวๆนิดนึงลึกเจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตรนะฮะนี่หมุดที่ดิน นะครับหมุดนี้ หมุดที่หนึ่งแล้วก็นู่นหมุดที่สองก็คือสุด เอ่อเป็นเป็นเหมือง ผมผมผมไม่ลงไปนะฮะเป็นเหมือง ด้านเนี้ย ยี่สิบสองเมตรนะครับ แล้วก็ ยาวตามถนนไปเก้าสิบหกเมตร เก้าสิบหกเมตรนะครับแล้วก็ด้านหลังเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จุดหกเมตร สนใจก็ติดต่อศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า เก้า แปดนะครับ
ให้เอาไว้นี่แหละ ไม่ไว้เนี่ย
ที่ดินทำเลทองนะฮะด้านหลังก็ขายนะครับพื้นที่ด้านหลังก็ขายสี่สิบสามไร่นะฮะ ที่เป็นทุ่งนานะครับ ก็ขาย เฉพาะด้านหน้าก็ขายนะครับ เฉพาะด้านหน้านี่สามงาน เขตก็ อยู่ประมาณต้นไผ่นะฮะ แนวแนวต้นไผ่ต้นกล้วย เฉพาะเขต ของที่ผืนด้านหน้านะครับ อ่ามีโฉนดหลายแปลงนะฮะ ถ้าท่านสนใจพื้นที่ด้านหลังที่เป็นทุ่งนา นะฮะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ นี่ยาวจนสุดถึง ถึงเนี่ยต้นต้นมะม่วง ประมาณนี้ ผมเดินพาดูนะครับ นะหมุดที่ดินตรงนี้ เนี่ยปั๊มปตทอยู่ข้างหน้าเนี่ยประมาณสัก ร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มีทางแยกอ่าอีกประมาณห้าสิบเมตรก็เป็นทางแยกเข้า หมู่บ้านสินธานี นะฮะ โครงการโครงการสิบสอง อ่าอันนี้หมุดด้านทิศตะวันตกนะฮะหมุดด้าน อันนี้เจ็ดเมตรหกสิบ โอเคครับ ถ้าสนใจข้อมูล ด้านไหนเพิ่มเติมก็ทักแชท inbox หรือโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า เก้า แปด นะครับ สุรศักดิ์โฮมอสังหาเชียงราย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ